KOG จบอันดับ 5 ตอนนี้ top 4 ตอนนี้
มากฮะ
top 4 ครับ
แล้วไปหรือเปล่ายิงลูกไปแล้วครับ
สวย สวยพี่ดอม top 3 แล้ว
มา
3ทีมสุดท้าย
ตอนนี้ top 3 ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก FDZ Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน 100% ครับ
กับเทอรี่นั่นเองฮะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยวันนี้แดงชำระบาปล้วนๆนะครับผม
ผ่านมา นะที่ว่ามาเบียดกัน
เอาหน่อยเอาหน่อย
เหมือนเดิมฮะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะ
ขอแบบ
Free Fire นะ
ลงไปงัดกับ Illuminate หน่อยสำหรับ
แล้วครับผมมันต้องเบียดกันถึงจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายคุณบอล
Delta X สักรอบไหม
คือวัดกันตั้งแต่เกมแรก1/24
<laughs> คงจะเป็นไปไม่ได้นะ
จน 24/24 แล้วฮะ
ใช่ครับผมแน่นอนว่าทุกเกมเนี่ยมีผลนะไม่ว่าจะเป็นการด้านของคะแนนอันดับคะแนนคิวมีผลหมดนะครับผมการที่จะ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะอุ้ยเอาเลยครับ
ผ่านเข้าสู่รอบ
มาเจอกับนักบุญอีกแล้วครับ
นั่นเอง
ประสบการณ์นะที่เป็นแต่ละสัปดาห์ว่าผ่านมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ
CGGG ครับผมนะที่เดียวกันเลย ที่เดียวกันครับผมนะลงเรื่อยครับ
ตัวเองพลาดตรงไหนอะแล้วก็ควรทำแล้ว
เฮ้ยส่วน Delta X เนี่ยลงคนเดียวครับอยู่ที่เซนทรัลครับ
นั่นเองครับผมนะจากที่เราเห็นเนี่ยเป็นลายการบินครับผมตั้งแต่ซ้ายล่างเนี่ยขึ้นขวาบนนะครับผมส่วนลายการบินนี้ค่อนข้างที่จะ
กำลังจะได้งัดกับนักบุญครับผมสำหรับ CGGG ครับ
ต่ำนิดนึง
ใช่ครับแต่ว่าในเกมที่เป็นเกมที่2เนี่ยเหมือนจะมีตี้ที่โดดติดกันเนี่ย
ส่วนบูมสปอร์ตลงกับฟอร์ทีมครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ประมาณ 3คู่นั้น
ผมไม่อยากให้งัดกันตอนนี้
คู่เลยฮะ
ใช่ฮะ
อ่ะไม่ใช่ผมว่าไม่มั่นใจฝีมือนะ
โอกาสได้เห็นจังหวะ
เว้ย
first blood นะค่อนข้างเร็วเลย
ผมไม่อยากให้เสียผู้เล่นก่อนอ่ะ
ทางของโอเมก้าตะกี้นี่ยังมีซ้อมใช้แปลง
ถ้างัดชนะอย่างน้อยผมว่าต้องมีแบบเสีย 1-2
นั่นไงครับ
ร่างอยู่
คนน่ะ
โอ้
นั่นไงฮะ
เวลางัดกันอ่ะ
โหเปิดมาตรงนี้แล้ววิ่งสวนกันไปมา
แล้วอิลูมิเนตเจอหมวยครับ
โอ้โหเรียกว่าล้อมไม่เลยตอนนี้นะของหมวยฮะแล้ว first blood เกิดขึ้นแล้วครับผมตรงนี้
หมวยวันนี้ดูแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมนะ
ใจไปได้ฮะ first blood ของทางด้านของลูฟี่ฮะ
ทำอะไรมันก็แบบเหมือนจะติดขัดไปหน่อยแล้วนี่ครับยังไม่มีปืนครับไฮเปอร์เอ็ก
แล้วมาเจอแบบแล้ววิ่งผ่านหน้าอย่างนี้ลูฟี่ไม่ปล่อยไว้แน่นอนนะผมสาดลูกซองไปแล้วล่วงคาหน้าต่างอีกฟากหนึ่งไปเลยฮะ
อู หมวยครับ
เป็นวันที่ตัวเองมาปลด้ปล่อยอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่าหลังจากที่5
โอ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เน้นในเรื่องของตัวของคะแนนเนี่ย
หมวยตอนนี้เหลือ 2 คนครับคุณผู้ชม
ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับผม
วันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นการไลฟ์ของเขาหรือเปล่าฮะ
CGG อยู่อันดับที่ 6 ครับอันดับที่ 6 ครับ
เรียกว่าเป็นการเล่นแบบปลดปล่อยเจอใครฆ่าหมดอะไรอย่างนี้ไม่ต้องคิดมากนะฮะ
CGGG นะครับ
นี่ฮะดูดิแกไม่ได้ระวัง
โอ้โห
นี่ครับเอาคืนได้เหมือนกันครับผมนะยิง
ขนาดนั้นเลยฮะแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยน็อกดาวน์ลงไปก่อนนะ
ไอ้ไม่ใช่ดิอ่านว่าอะไรเมื่อกี้
ใช่แล้วนั่นเองครับผมและอีธานนะโอ้โหสาดไปตรงนี้ล่วงไปหนึ่งนะอาร์มโป
นี่ไงนี่นะนี่ไงเอาเฮ้ยเฮ้ยอีธาน
โอ้แล้วเปิดโดน
อาลาเรียบร้อยครับผม
ตายไปแล้วหนึ่งด้วยครับผม
จังหวะดีด้วยฮะ
โอเค
นะ
ครับผมนะหมวยจบอันดับที่ 12 ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วฮะแต่ว่าน่าเสียดายนะเสียมือตบไปหนึ่งคนนะตอนนี้มี4คิวด้วยกันครับ
โอ้โหอิลูมิเนตครับเหลือ 3อีกแล้วครับ
ได้เลยฮะชุดกำลังยั่วๆอยู่เลยฮะ
โอ้ โหไม่น่าเลยฮะตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียวเสียไป
my god
เดี๋ยว3หนุ่มฮะที่ยังรอดอยู่ตรงนี้ฮะแกน่าจะเล่นสไตล์เดิมนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่
จับภาพ CGG หน่อยครับ มอนิเตอร์ครับ นี่ครับแจสเปอร์ครับเมื่อกี้แชมป์นะ
ขอได้เล่นมันก็พอฮะสำหรับใน
แชมป์ครับแจสเปอร์
นั่นเอง
วันนี้ฮะ
นะการแข่งขันนี่ไม่ได้เอาแค่อันดับคะแนนอย่างเดียวนะเอาความมัน
แล้วนี่ครับ KOG ครับ King of Gamer Club ครับ
ด้วยนะฮะ
ใช่ครับมันนะมีสอเสือด้วยนะ
มัน
ใช่เลยฮะ
มัน
<laughs> มันแบบเพลินเลยนะอย่างนี้
นี่ไม่มันนะทีนี้ก็ต้องเน้นในเรื่องของการรักษาตำแหน่งจังหวะต่างๆก็ถือว่ามาไกลด้วยครับ
เชียร์ CG ครับผมนะ กลัวที่อื่นมาแจมครับ ตรงนั้นน่าจะมีอยู่ 2 ตี้นะตรงนั้นน่ะน่าจะมีอยู่2ตี้อ่ะไม่น่ามีใคร
เหมือนที่เลยฮะ
ใช่แล้วผมคือจะปล่อยมันเกินไปเนี่ยไม่ได้
ได้แจมเอาจริงๆ คือต้องเล่นงัดกันแน่นอนถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายไม่แบบถอยก่อนนะ
จัดนะ
ใช่ครับผมอยู่ตรงโบสเฮาตรงนี้ทีมเดียวเท่านั้นนะ
รอเลยครับรอลุ้นเลยผมรอมอนิเตอร์อยู่เนี่ยตอนไหนจะจับไปเนี่ย
พื้นที่เหมือนคลังแสงเหมือนกันนะที่ต้องดูว่าจะมีตี้ไหนเนี่ยโดดมา
CGG สู้ๆครับพี่ดีมสู้ๆครับ
ร่วมแจมร่วมวงตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่ามาคน
ใช่แล้วนั่นเอง
สู้ๆครับสู้ๆทุกคนครับสู้ๆทุกคนครับเอาหน่อยเอาหน่อย
เดียวแบบนี้ก็สบายๆคิงออฟเกมเมอร์ขับนะ
ใช่ฮะไปอยู่ตรงนั้นยาวๆตรงฟาร์มมาตรงของฟูเลยทีเดียวเช่นเดียวกับแชมป์เกมแรกนะ
เนี่ยจับมาแจ็คเปอร์ 2รอบไปเนี่ย แชมป์เก่าแชมป์เก่าครับแชมป์เก่า
นี่ฮะแจสเปอร์ครับผม
แชมป์เกมแรก
ทีมที่ติดอยู่ในระดับ top 6 ก็ทำผลงานมาค่อนข้างดีแต่ละสัปดาห์นะ
แล้วนี่ครับ CGGG ครับผมนะ
ไม้ติด มาตลอดนะรวมถึงการจบอันดับนี้ถือว่า
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ติดอยู่ในหัวตาราง
อ๋อ
ทำให้
ใช่
แสดงว่าเอาลงเลื่อยให้ทางด้านของนักบุญไปครับ
ตัวเองเนี่ยมีคะแนนที่ถือว่าสูงมากๆด้วย ยังอยู่ในจังหวะถือว่าถ้ามองจริงแล้วก็ safe zone แล้วนะ
แล้วก็เล่นขอบๆครับตอนนี้ครับผม
ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ safe แล้วนะฮะ
CGG ครับ
ไม่ต้องที่จะดิ้นรนสักเท่าไหร่ฮะกับแต้มที่มีติดไม้ติดมือกันไปฮะ
ใช่ครับผม แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะว่านี่เพิ่งเริ่มเกมที่2เท่านั้นเอง
ถ้ามีปาฟิก้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้น่าจะไม่รู้หรือเปล่าครับนักบุญ
ที่ตาม โอ้โหขับรถมาทักทายอย่างนี้
โอ้มาเช็คมาเช็คครับมาเช็ค
เห็นหรือเปล่าจะยิงหรือเปล่าฮะไม่มีการยิงเกิดขึ้นนะ
ขับมาเช็คผมคิดว่าน่าจะขับมาเช็คนะ
แล้วก็ ค่อนข้างจี๊ดแล้วอะ
บอกเลยว่าแหม
โอ้แต่ดูดิหมวกไม่มีเนี่ยเขามาเช็คเว้ยเขาพยายาม
สีนี่แทบจะแรงตี้ตรงนี้
เปรี้ยวอะเปรี้ยวจัดๆเลยนะตอนนี้ฮะไม้ทีเฮดนะ
เช็คอยู่ เขาพยายามเช็คอยู่เพราะเขาจะไปฟาร์มครับอย่างนี้น่าจะได้อย่างนี้น่าจะได้
โอ้โหขับเข้าไปอย่างนี้จะลงหรือเปล่าวะนี่ไม่แน่ใจอะไม่ลงอะผมขับมาเช็คดูเฉยๆอะ
เนี่ยพยายามขับเช็คพยายามขับเช็คเว้ย
เห็นกระจกหลังอยู่แล้วนะอยู่ข้างๆเห็นกันชัดเจนนะ
เพราะเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยครับของเขาอะ
ใช่ฮะคือเห็นใครโผล่หัวออกมานี่เห็นหมดนะฮะ
แต่เกมที่แล้วเข้าวงลำบากนะโดน M79 ไป
โอ
โอ้โหเจอหน้าเข้าไปนี่บอกเลยว่าต้องจอดนะฮะ
้สรุปไม่จอดว่ะ อยากให้จอดมากเลย
เด้งกันสองคนนะ
แน่นอนนะไม่รอดครับผมตรงนี้
CGGG ฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีคิวครับผมแต่ว่าผมว่าน่าจะมีช็อตยิง
นี่ขับไปแล้วขับไปแล้ว คือเขานี่ไงเขาจะลง
ไม่นานนี้แน่นอนนะผม
เฮ้ย
แกกวนจริงๆนะ
เฮ้ยอย่างนี้รู้ครับอย่างนี้รู้ว่าอยู่ครับอย่างนี้นักบุญ
ของไม้ฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าไม้ไปไหนแล้วฮะ
นี่ฮะอยู่แถวนั้นแหละฮะ
จะเอาครับ อย่างนี้นักบุญจะเอา CGGG ครับผม
ไม่บอกนะฮะเพราะว่าถ้าบอกนี่รู้เลย
ใช่ฮะอาจจะมีเสียงที่อาจจะ
นะ
เฮ้ยแล้วอยู่ตรงนี้มีแบ็คชิปเอา
ทะลุไปจนได้ยินก็ได้
มันก็ไม่แน่แต่ว่าตอนนี้ผมถึงว่าจะรู้กันแล้วฮะนาทีเฮดโดนยิงกดไปหน่อยนึงครับผมเนี่ยนางดีมบูคอยคุม position ให้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ
สวยสวยสวย เอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้เราห่างกันเกินไปนิดนึงนะ เราห่างกันไปนิดนึงครับแต่นักบุญมี 3นะฮะตรงนั้นครับ
ผู้เล่นนี่ตั้งแต่ แรกเลย นี้ฮะ
ใช่แล้วครับผมเป็นชื่อเราคุ้นเคยกันดีโอ้แล้วเมื่อกี้เสียงปังปังปังครับผมเนี่ยไม้ทีเฮดครับกระโดดเข้าไปอย่างนี้หลังหน่อยไหมอะโหลโอ้โหแต่เขาวิ่งผ่านประตูมาหมดเลยฮะจะออกนอกบ้านเลยเดียวเนี่ยแล้วโคนันครับผมน็อกไว้ตรงนี้โอ้โหแบ็คชิป
แล้วนี่ครับนี่ครับโอ้อย่างนี้ เขามี 3 คนน่ะ สวยแบ็คชิปสวยเอาคิวก่อนสวยสวย
บอกว่า
เอ
ไปสองเลย
อสองคน
เก็บของจริงฮะไปคู่เลยฮะไม้ทีเฮดรวมถึงทางด้านของนัททีเฮดเลย
เอาก่อนรันครับรันตีใหญ่รันรัน
นี่ฮะหยอดระเบิดไปหนึ่งลูกครับผมที่ใหญ่ตรงนี้โดนยิงกดเข้าไปโดยรันนะ
สวยได้อยู่ไม่ต้องรีบได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้คนได้เปรียบตอนนี้คนได้เปรียบครับปลาอันนั้นแฟดหรือเปล่า
โอ้โหเนี่ยหยอดระเบิดกระจายไปอีกฮะไม่แน่ใจว่าดีใหญ่จะยังไงครับแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะขาวโพลนไปทางหน้าจอแล้วแต่ในทางด้านของรันเนี่ยเขาอ้อมขวามาแล้วยิงกดได้สบายๆครับผมเนี่ยแปลงร่างผู้
อันนั้นแฟดแฟดครับแฟด รันรัน รัน รันเฮ้ยลูกบอล รัน
เอา
ไม้ทั้งคู่เลยนี่มาจอดอะไรกันเนี่ยโอ้โหแล้วว่าเนี่ยเหลือเกินนะของรัน
อันเดียว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยิงกดเข้าไป
สามอีกหนึ่งคนนักบุญอีกหนึ่งคน
ครับผมทีใหญ่ฮะล่วงไปแล้วแล้วซ้ำทันทีครับรันนะ
สวยครับ 3 คิวสวยมากสวยมาก
เล่นกันอยู่นานนะกับ
สวยมากสวยมากสวยมากเหลือแบงค์เอารถพัง
ไปเดินไปเดินมาแต่ว่ามีแบงค์แบงค์นะคนสุดท้ายอะ
อย่างนี้ได้
โดนไล่ล่าอยู่ทางด้านของ CGG แล้วตรงนี้จะปิดจ็อบจะเก็บ
อย่างนี้ได้ทั้งตี้ครับอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยขอ
นักได้หรือเปล่าแต่ว่า ยังเถียง
เฮ้ยขอ
ยังดิ้น สวนได้สองอะเอาแล้วแบงค์แบงค์ตรงนี้เก็บ
โอ้โห
โอ้นิดเดียว
2เลือดเหลืออยู่ 40อย่าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ตรงนี้รีบซ้ำก่อน
ยังได้
โอ้เสียดาย
ครับผมเนี่ย
อิลูมิเนตแรกอยู่ฮะทีมเกมเมอร์ยิงกันอยู่ฮะไง จังหวะออฟซีนตรงนี้ฮะ
ใช่แล้วฮะตอนนี้มีคิวกันไปเรื่อยๆครับผมแต่มาดูทางด้านของแบงค์แบงค์นี่ฮะที่ว่าชะตาเขานี่ใกล้ถึงแหมจุดเปลี่ยนแล้วนะ
อู้เสียดายครับ
จะคัดได้หรือเปล่าฮะโอซาก้าก็ยังยิง
ฮะ ในเกมนี้
ต้องรีบยิงครับไม่งั้นชุบไม่ได้ครับตอนนี้ยังชุบได้อยู่ถ้าเคลียร์ได้ชุบได้ครับถ้า
ไม่หยุดนะในเรื่องของคิวฟีดตรงนี้ทีมบูเปิดฉากฉีกลงมามีคนทำร่วงอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้โหยังไงครับนี่ดีมบูฮะ
เคลียร์ได้ชุบได้นะ อีกคนต้องไม้เร็วกว่านี้ครับ
จะยิงโดนไหมฮะแต่แบงค์แบงค์มายิงมันสวนไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้
อีกคนต้องไม้เร็วกว่านี้ครับต้องไม้เร็วกว่านี้ครับไม่งั้นซ้ำครับ
แล้วเหมือนว่าทางด้านของอีกคนนึงนะจะกำลังเข้ามาแล้วหรือเปล่าของลันครับ
โอ
ใช่ฮะแกสแน้ปอยู่แล้วตรงนี้ฮะคือการโดนกัน1
อย่างนี้เหลือ 2 คนได้ครับ
ต่อ 1 หรือเปล่าฮะเห็นอีก
โอ้โห
มั่นใจว่าได้แต่เหลือ2 คนครับ
ทีนึงไม่ คือ2 รุม 1ฮะ
นี่ฮะ2 รุม 1ครับผมลันอ้อมมาทางด้านหลังครับผมแต่ตอนนี้แบงค์แบงค์ไม่ขออยู่ตรงนั้นแล้ว
เสียดายเสียดาย
โอ้โหพออยู่นั้นไปไม่น่ารอดแน่นอนฮะ
โอ้โห
ทหารโคนั้นอย่างเงี้ยรันต้องแค้นเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะ
เสียดายครับไกลแบบอยู่กันไกลเกินไปครับ
นี่หยอดระเบิดสวนกันไปแล้วแบงค์แบงค์พยายามวิ่งหนีสุดหัวใจตอนนี้หันมายิงแล้วไม่รอดครับผมโดนลันเก็บไปได้ในที่สุดฮะ
เอาหน่อยครับน่าจะได้ละอ่ะเร็วเลย ไม่เป็นไร 4 kill 4 kill ครับสุดยอด
เพียงคิดไม่ออกนะโดนแบบนี้ position พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่แล้วด้วยฮะ
สุดยอดสุดยอด โอ้โหเสียดายโอ้โหแบงค์
ใช่ครับผมทำให้นักบุญนะจบอันดับที่11ไปแล้วตรงนี้อิลูมิเนตกำลังโดนลุมอยู่หรือเปล่าจาก KOG ครับโอ้โหที่ว่า3ที่3 ทางก็ไม่รอดนะอีธานโดนเก็บไปฮะ
แกหันมาแกได้ 2 คนเลยอ่ะเสียดายมากครับ เราอิลูมิเนตครับ เฮ้ย
แกมาใส่กันทุกที่จริงๆฮะไม่ว่าจะเจอที่ไหนอยู่ตรงหน้าแกเลือกที่จะปะทะอย่างเดียวฮะต่อให้จำนวนคนหรือว่าตำแหน่ง
วันนี้อิลูมิเนตเป็นอะไรครับวันนี้จบอันดับที่ 10 ครับ แต่ถามว่า
อาจจะน้อยก็ตามฮะ
อะไรไหมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยทีมอิลูมิเนตเนี่ยอันตอนนี้คืออันดับ 1เว้ย
โอ้ โหน่าเสียดายฮะหน้าของ อิลูมิเนตนะ
คือไม่มีอะไรเสียครับเพราะว่าอันดับ1 อยู่แล้วครับไม่มีใครแซงได้อยู่แล้ว
อันดับ10 มาแล้วก็ยังดีครับผม แต้มนะ
อย่างน้อยก็ยังได้เพราะว่า
อาจจะแบบเล่นแบบ relax relax ผ่อนคลายก็ได้ครับผมนะอิลูมิเนตครับ
เขาได้สั่งสมบุญเก่าไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียว
ไม่จำเป็นต้องแบบอะไรครับผมนะเพราะว่ายังไงก็เข้ารอบอยู่แล้ว
ไหนเจอแกเองก็ต้องสนุกเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนแกไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วในการเข้ารอบนั่นเองอะ
ครับผมใช่ครับ ยังไงก็เข้ารอบลอยลำอยู่แล้วไง ไม่จำเป็นต้องเครียดครับอิลูมิเนตนะก็ไม่ผิดไม่ผิดครับผมนะ
ทีนี้เจอเนี่ยต้องบางทีมต้องการแต้มต้องการสกอร์ตรงนี้แต่ต้องดันมาเจอ
เหมือนแบบ เหมือนอิลูมิเนต มาวันนี้มาแจกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ที่แล้วทำผลงานมาค่อนข้างที่จะเผื่อสัปดาห์นี้ไปแล้วล่ะ
แต่ว่าอย่างนี้ก็ถูกนะ ไม่ผิดไงนึกออกไหมไม่ผิดไม่ผิด
ใช่ครับผมคือ เผื่อไว้2สัปดาห์เลย
โอ้
คือสัปดาห์นี้มานี่เร่งชิวๆได้เลย
ใช่แล้วจัดไปดูฮะแบบ
โอ้เสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเราได้4 kill ละ
ไล่ล่าอย่างเดียวฮะซ้อมด้วยครับซ้อมในเรื่องของทีมเวิร์กในจังหวะเข้ามายิงหรือว่าการเล่นเป็นทีม่นั่นเองฮะ
เราคิดว่าเราได้4 kill แล้วตอนเนี้ยเราได้ 4 kill ครับอันดับเรายังอยู ครับ
แต่แล้วครับผมแน่นอนนะว่าการซ้อมเนี่ยนะ
โอ้แต่เสียดายนิดนึงนิดนึงนิดนึง
มันมีส่วนสำคัญนะผมในการที่จะให้
บูมอันดับอะไรบูมอันดับที่6 ไม่ใช่ครับบูมอันดับที่ 7 ขออภัยครับ
ได้รับชัยชนะในแต่ละเกมนะ
แล้วในมุมนี้
บูมอันดับ7ครับผม
ตีสีชมพูของเราฮะเจสเปอร์ฮะ
CGG อันดับ 6ครับ
ตี M79 ในเกมที่แล้วแหละฮะ
โอ้โหโอเมก้าซุ่มอยู่อย่างนี้
ทีนี้เราต้องลุ้นเดลต้าเอ็กละตอนเนี้ย
ยังไงแล้วยีเปิดไปครับผมตอนนี้เปิดตำแหน่งตัวเองไปแล้วฮะทำให้
โอ้นี้ผมบอกเลยว่าลุ้นเหนื่อยวันนี้ลุ้นเหนื่อยมากลุ้นเหนื่อยมาก
ต้นไม้ต้นนั้นนะต้องหลบกันถึง2คนด้วยกันนะนี่โอ้โห
ไม่ใช่2 เลยฮะ3ตรงนี้ทำให้เตซ่าต้องวิ่งก่อนนะอยู่ด้วยกันไม่ได้ฮะ
ใช่ครับผมมันอยู่ยากจริงๆนะตรงนี้แต่ว่าเนินมันบังนะยิงไปไม่ได้จริงๆนะโอเมก้า
โอ้โหแล้วแจสเปอร์นะ อุ้ยเราเอาอ่ะ
ครับ
เฮ้ยอย่างนี้ครับเอาครับผมนะโอเมก้าครับ
นี่ฮะปล่อยให้ฮาร์ดี้ผมอยู่อีกฟากหนึ่งนะโอเมก้าพยายามจะล้อมผมตอนนี้ฮาร์ดี้เหมือนว่าจะเข้าชาร์จแล้วด้วยแต่ว่าคิดถูกหรือเปล่าฮะนี่2
2 ล้อม 4ทุกคน
รุม 4ฮะ
ใช่ครับถือว่าเป็นที่อันดับ2กับ3เลยนะที่เจอกันอยู่ฮะหัวตารางฮะ
2-4 เลยครับ แต่เขามีคนโคบอยู่ไงฟรีดอมเขามีคนโคบยิงแล้วนี่ครับ
ใช่ครับผมแต่ทางด้านของฟรีดอมเขาทิ้ง2คนไว้ให้คอยยิงพื้นที่ระยะไกลให้2 คนนี้เข้ามาชาร์จอย่างนี้นี่
เฮ้ย เอาอย่างนี้ฟรีอย่างนี้ฟรีครับผม อย่างนี้ฟรีครับฮาร์ดี้ครับผม
บอกให้ damage ไปได้เยอะมากโอ้โหแล้วมีน็อกไป1 คนนะ
เฮ้ย 2 รุม 4ทุกคน
เต็มหัวเลยฮะมุมนี้ฮาร์ดี้จี้เข้ามาฮาร์ดี้จี้เข้ามา
2 รุม 4ครับแจสเปอร์ครับแชมป์เก่าครับแชมป์เกมที่แล้ว
ขวานี้ลงมาปาดอย่างนี้ปาดเข้าไปแล้วหลังยังไงเรียบร้อยครับน็อกไปครับตรงนี้ฮะดิ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกินไปเกินไปพวกคุณ
โอ้โห
เหลือเกตบุ๊กกับคาราเมลครับสำหรับแจสเปอร์ครับ
ผมว่ามุมสุดๆนะ
การเล่นกล้าทำอยู่แล้วฮะผมแต่ปะกันเองตรงนี้ยิงกันไปก่อนโอ้การน็อกดาวน์เพิ่มเข้ามาเกตบัว
เหลือ 2คนเอาเลยครับเอาเลยครับ สวนคืนได้เหมือนกันครับฟรีดอมก็ล่วงไป 2เหมือนกันครับ
คิวฟีดตรงนี้ฮะ
แล้วคาราเมลโดนครับผมเ
ยังไงฮะยังไง
สาดรัว
กตบูเกตบูและเรียบร้อยครับ
ว้าวเรียบร้อยครับผมโอ้โหโดนโมโม่เก็บไปครับผม
สวยสวย สวยครับผมสวยสวยตัดออกไปตัดออกไปครับผม
เข้าไปได้ฮะ
โอ้โหเรียกว่า
ตีเลยฮะ
เฮ้ย
แชมป์เกมแรกจบเป็นอันดับที่9ซะงั้นนะ
โอ้แต่แกใจ
แล้ว
ในเกมนี้
มากอ่ะใจแกได้มากครับ
ที่ต้องดูนะฮะว่าเขาไม่เสียใครเลยไม่เลยสักคนเดียวได้ทรัพยากรที่ดัสเปอร์เนี่ยได้
2 งัด 4 อ่ะ นะครับผมนะ
โอ้โห
ฟาร์มมา
โอ้โห
ก่อนหน้านี้อีกนะ
ใช่ครับผมเรียกว่าของฟูๆกันไปนะ
โอ้แล้วพีเอ็กเราอยู่นู่นครับ
อิ่มแต่วงอีกแล้วฮะ
มุมคนเดียวเลยมุมซ้าย
คุ้นไหมฮะวงฮะ
โอ้ คุ้นมากครับผมเหมือนเพิ่งเห็นเมื่อตะกี้นี่เองนะ
โอ้โหแล้วตอนนี้แยกเล่นครับ CGG รันกับ CGGG ของ
ใช่ครับแล้วเป็นจุดที่ฟรีดอม
ดีมบูครับ
ได้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วด้วยครับในจังหวะแรกเป็นเนินที่สามารถ
พี่ดีมบูของเราเนี่ยอยู่ใกล้เดลต้า X ด้วยนะส่วนรันเนี่ยก็ตรงนั้น
ดักได้ ก่อนเลยนะ
ใช่แล้วนั่นเองครับผม
ไม่มีใครครับ
จะได้เห็นกันนะ
แต่ต้องเข้าวงทั้ง 2
เป็นเนินสูงด้วย
เรียกว่าเป็นมุมยิงที่ค่อนข้างที่จะดีเป็นแบบต้นๆของแมปแบบนี้เลย
คนครับคุณผู้ชม แยกเล่นอย่างนี้จะดีหรือเปล่าครับเพราะว่า
นี่พี่ขอเลยฮะ
คือกะเลยครับว่า
เนี่ย
ขอบวงฮะ
ถ้าคนหนึ่งพลาดอีกคนหนึ่งเอาอันดับ
เข้ามาแล้วครับผมในด้านของ FWF ฮะ
นะครับผมนะถ้าแยกเล่นอย่างนี้คิวไม่ได้แน่นอนครับถ้าไม่ไป last shot
ฟอร์ทีมฮะ
ใช่ครับผมเข้ามาเกาะขอบวงตรงนี้ก่อนนะผมเหมือนจะแยกกันเล่นนะเป็น 2-2
มา ถ้าจะให้งัดคงยากผมคิดว่านะ แล้วเหมือนเดลต้าเอ็กแกเช็คตลอดเวลาครับ
เดลต้ารอดักอยู่ฮะถือว่าตีนี้ยังครบอยู่นะ
ว่าใครมีใครมาข้างหลังหรือเปล่าครับนี่ครับ
ยังไม่มีสกอร์คิวเพิ่มเติมฮะ
ใช่ครับผมเรียกว่าค่อนข้างจะเงียบๆหน่อยนะ
ต้องลุ้นครับต้องลุ้นครับผมนะต้องแบบให้รอดสักคนแล้วนี่ครับพี่
จะยังไม่ได้จะปะทะใครนะตอนนี้ครับผม
เยอะฮะแต่ว่านี่ครับเล่นอยู่ด้านนอกฮะ
ดีบูเราน่าจะ รอดแล้วนี่ครับรัน
แก๊งทางด้านของรันแล้วก็ดีบูถือว่ารับศึกมาค่อนข้างเยอะแหละเสียเพื่อน
เล่นขอบวงไปก่อนครับน่าจะเน้นอันดับเลยครับตอนนี้น่าจะไม่
คนแล้วด้วยฮะ
เอาแต้มนะเพราะว่าแต้มได้เยอะละ
ใช่ครับผมและทางด้านของลูกเจี๊ยบครับโอ้โหอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะกระจายกำลังกันพอสมควรนะ
ได้มา4 คิวแล้วน่าจะพอแล้วครับ เพราะว่าถ้าจะเอาคิวต้องอยู่ด้วยกัน 2คนนะ
โดยอยู่ไม่ห่าง
อันนี้น่าจะการพลาดไว้ก่อน
จากทางด้านที่เบอร์2นะฮะ
นะครับผม
นี่นะดักหอคอยฮะตามถนัดนะ
น่าเสียดายใช่น่าเสียดายมากครับ
อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะ
ตอนนี้ยังได้อยู่นะยังพอเนียนอยู่นะครับผมสำหรับดีมบู
ถือว่าวงไม่ไกลมากครับไม่ไกลมาก เห็นบู
ยังไม่เจอใครนะตรงนี้เรียกว่าถ้าเจอนี่ก็ไม่น่ารอดแน่นอน
ผมขอ top 3มาวันนี้สักเกมหนึ่งอ่ะขอ
ตอนนี้ไม่ดีฮะ
top 3ขอจบอันดับ6 ก็ได้วันนี้
เรียกว่า ต้องอมฝุ่นPM 2.5 ไปก่อน
ถ้าไม่แซงเดลต้าเอ็กก็ขออันดับ 6แต่ถ้าแซงเดลต้าเอ็กไม่ได้นะวันนี้บูมมีสปอร์ตก็
ดูหน้าจอเรายังดำเลยฮะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะโอ้ที่นี้ยังครบฮะแต่ว่า
ต้องเชียร์กันต่อไปครับ
คิวแล้วฮะ
ยังเงียบๆอยู่นะ
ขอ top 5
ยังไม่เจอใครแหละผมว่าฮะ
ใช่ฮะรอดูช่วงท้ายเกมนี่อาจจะโบ๊ะบ้ากันหนักกว่านี้ก็ได้ฮะ
นี่ครับพีเอ็กครับผมนะแยกเล่นเหมือนกันครับ
คิวเอาทางด้านของฟอร์ดมาด้วยครับก็ลด
นี่ for team ฮะ
damage ทางด้านของวงลง
ใช่ฮะทำให้ไปฟาร์มนอกวงหรือว่าคอยดักนอกวงเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง
โอ้วันนี้เหนื่อยจริงนะวันนี้
เป็นสไตล์ของทีมตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วล่ะที่เขาเนี่ยเล่นอยู่ด้านนอกเนี่ยยื้อได้อยู่นานเหมือนกันนะ
ผมชอบเสียงพี่ภาคมากขอบคุณครับนรายุทธ
ว่าเน้นในเรื่องของฟาร์มเก็บยาก่อนใช้ยาในการยื้อชีวิต้
โอ ยเดลต้าเอ็ก
เพื่อรักษาอันดับแต่ให้ทีมอื่นเนี่ยได้ยิงกันไปก่อนนั่นเอง
ไม่คงไม่จอดหรอกเพราะว่าเจ้าตัวแวะตรงนี้ไปแล้วไง
เป็นโซนนอกวงนั่นเองนะ
ผมคิดว่าไม่น่าจอดนะ
เสียงรถผ่านตรงนี้ฮะ
เพราะว่าแกมาจากตรงนี้ครับแกน่าจะขับเข้าวงแหละ
ผ่านไปฮะอย่างเมืองยิงเปิดตำแหน่งตัวเองครับดิมบูตรงนี้
ฟังจากเสียงก็แน่นอนนะไม่ใช่คันเดียวแน่ๆฮะ
น่าจะขับเข้าวงครับ
ใช่ฮะ
มากัน 6 คันนะโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงนะฮะ
เอาแล้วลันขับมอไซค์อย่างนี้
โอ้มาแพ็คคู่อย่างนี้แล้วขับเข้าไปหาทางด้านของฟอร์ทีมเลยครับผมเดลต้าเอกฮะ
ตัดให้หน่อยฟอร์ทีมตัดเดลต้าเอ็กให้หน่อยครับ ตัดเดลต้าเอ็กให้หน่อยครับฟอร์ทีมครับ
โอ้โห นี่ฮะคือเขาตั้งใจหมายมั่นปั้นมือมากว่าจะมายึดตรงนี้
เอาแล้วได้งัดแล้วครับ
โอ้
ได้ยินเสียงหรือเปล่าฮะคุณนะมีระเบิดเช็คไปฝั่งด้วยนะ
ได้ยินแน่นอนครับจอดนี้ได้ยินแน่นอนครับ
แน่นอนนะผมได้ยินแน่นอนนะขับมาเป็นคู่ขนาดนี้แล้วกระจายกำลังกันแล้วเดลต้าเอกแล้วมีการปะทะเกิดขึ้นนะตอนนี้
เอาเลยครับ อุ้ยเราเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
ดูตรงนี้ยิงไม่ทะลุนะ
บอกเลยว่ารั้วนี่ทำมาจาก adamantium นะแข็งเหลือเกินนะแต่ว่าฟอร์ยูว่าโอ้โดนเขาไปเหมือนกันรีเจนก็มีเจ็บๆเล็กน้อยครับผม
โอ้ต้องลุ้นให้โอ้โหแกดู แกเคาะดูแกเคาะดูแกเคาะดูแกเคาะเลยเช็ด เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้า
ระเบิดลอยเต็มไปหมดเป็นน้ำเลยฮะ
เดลต้าเอ็กพลาด
โอ้โห
ว่าไกลนะตรงนี้ฟอยูโดนระเบิดเต็มๆแล้วยัดต่อรัวๆฮะพอล้มหนึ่งแล้วตามสองฮะ
โอ้แต่แกระเบิดแม่นมากครับ
โอ้โหยัดต่อเรื่อยๆแล้วกระโดดกดยิงอย่างนี้เลยระเบิดเอายังไงหนีไม่พ้นแน่นอนครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่น่ารอดระเบิดระเบิด โอ้เดลต้าเอ็กวันนี้มาโหดมากครับ
โอ้โหอะไรลอยมาเต็มไปหมดเลยฮะมุมตรงนี้ฮะ
โอ้โห
โอ้โหเดลต้าเอ็กมาวันนี้โหดมาก
เดี๋ยวฮะระเบิดนี่คือมันมั่วเหลือเกินนะตรงนี้แต่ว่ามีทางด้านของตีฟรีดอมเข้ามาแจมเป็นมือที่3อีกฮะเอาเป็นด้านของตีปูมาขออภัยด้วยครับผม
สองทีมตอนนี้โดนไปหนักเสียไป2ด้วยระเบิดทั้งคู่ด้วยฮะที่
นู่นครับแล้ว CG regroup เลยครับ
ด้วยตรง นี้ฮะ
CGG เรา
ก่อนนะโอ้โหเข้ามาเป็นมือที่3 ตรงนี้โดยมีหน้าของ
regroup ไปเลยครับไม่สนใจใครแล้วตอนนี้
CGGG ครับผมดักอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำด้วยนะตรงนี้
โอเค
บรรยากาศเริ่มเดือดนะ
โอ้อย่างนี้แกจะได้ kill แล้วเนี่ย2 kill ครับ
ทุกอย่างก็เริ่มพลิกมามากขึ้นนะ
แล้ว forget ครับผมบอกเลยว่าต้องลืมเข้าไปแล้วนะตอนนี้
ลืมเลยครับมุมตรงนี้
ลืมไปก่อนลืมเหมือนชื่อเลย
ที่เหมือนจะเป็นทางออกของตัวเองแต่
ลืมไปก่อน
ใช่ฮะ
ก็ทั้งระเบิดยังไม่พอยังโดน AK
2-1 ใจร้อน
โอ้โห
กระโดดไล่ยิงไล่ยิงอีกฮะ
คือถ้ารอดก็แปลกแล้วฮะ นี่ฮะแล้วเดลต้าเอ็กซ์ถ้าจะเข้าตรงนี้นี่แน่นอนว่าปะทะกับที่ที่9แน่นอน
แกทิ้งรถไว้คันหนึ่งฮะโอ้โหสองคันเลยฮะ
โอ้โหเรียกว่าจอดข้างกันเลย
รอจังหวะในการที่จะย้าย position แหละครับแล้วก็ตำแหน่งในการที่บางทีเนี่ยการเล่นรถในวงเองก็ค่อนข้างจะได้เปรียบ
อ่ะถือว่าน่าจะอยู่ในวงนะครับ CGG นะ
ไล่ชนเอาไล่ชนไปกดยางได้อีก
น่าจะอยู่ในวงก็ลุ้นอันดับเอา
ใช่ฮะอย่างที่เราเห็นกันในสัปดาห์ก่อนๆนะที่ว่ามีการขับรถชนกันจนปลิวก็มีนะฮะ
ลุ้นอันดับเอาครับ อันนี้ลูกเจี๊ยบฮะลูกเจี๊ยบยังไม่มีคิวฮะเจอฟรีดอม นะครับผม
กระดงกระเด็นกระดอนนะแต่ละสัปดาห์นี่มีไฮไลท์มีอะไรน่าพูดถึงค่อนข้างเยอะฮะ
ใช่ครับผม
วันนี้ลุ้นหนักนะคุณผู้ชม
นี่ฮะหัวเหตุครับผมสเปรย์ไปก่อนที่ด้านไอ้บอกข้างหน้าแต่ว่ามันไม่มีใครอะนี่เสียกระสุนฟรีๆไปฮะ
ปั๊บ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 เลยฮะ
เอาสิฮะเราอยู่ด้านหน้าเหตุแล้วตอนนี้โอ้ลูกเจี๊ยบก็มีโดนยิงบ้างแต่ว่าโดนยิงข้างๆเหมือนกันนะหัวเหตุตอนนี้โดนล้อมโดยไม่รู้ตัว
CG แตกยังครับผม เหลือ 2คนนะเหลือ2 คน
น่าจะโดนยิงสวนมาจากคิตตี้นั่นเองครับผม
ตอนไฮไลท์เมื่อกี้สกลนครสังหารนะเอาแล้วเหมือนพวกเธอจะเก็บไปถึง2ด้วยซ้ำไปอะ
เรานี่ครับสกลนครครับผม
แล้วสกลนครตอนนี้เขาก็มาระเบิดลอยมารีบวิ่งหนีก่อนนะผมตอนนี้
โอ้ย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 
ป่าไม่พ้นหรือเปล่าฮะ
โอ้เกือบปาแต่ตัวเองแล้วบูมครับโอ้โหบูม
ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ อยู่บนบ้านหลังเดียวกันอย่างนี้ฮะ
สาวๆได้ลุ้นนะเกมนี้มีคะแนน
วันนี้เดินเกมดีจังเลยอ่ะบูมอ่ะวันเนี้ย
มือแน่ๆฮะ
โอ้โหแล้วอยู่
วันนี้บูมเดินเกมดีมากครับผมนะนี่ฮะ
ใช่นั่นเองครับผมอยู่ติดกับฟอร์ทีมเลยนะ
ยังเหลือกันครบเลยฮะ
ด้านของสกลนครตอนนี้เหมือนจะ
แล้วนู่นครับ CGG รันโอ้โหตรงนี้เขามี3
แล้ว 2-2 ยึดคนละบ้านกันไปเลยฮะ
เยอะกว่าด้วยฮะเดลต้าเอ็กเองก็ยึดพื้นที่ฮะกับอีกฝั่งหนึ่งนะ
ตี้ อย่าเข้ามาตรงนี้ครับ
เช่นเดียวกับทางบูมอีสปอร์ตฮะ
ใช่ครับผมโอ้โหสี่ทีมตรงนี้นี่คืออยู่ขอบวงตรงนี้เลย
โอ้ยตรงนี้มัน 3 ตี้ครับ
ผมว่าเนี่ยรอ
ชิดกันมาก
สัญญาณในเรื่องของวงประกบกัน้เมื่อไหร่เนี่ยน่าจะต้องมีทีมในทีมหนึ่งที่ต้องวิ่งนะฮะ
โอ ผมไม่อยากให้โดนแซงอ่ะผมไม่อยากให้บูมแซงเลยอ่ะ
ใช่ครับผมเผลอๆทุกทีม
นั่นแล้วแล้วดู
ที่อยู่ตรงนี้โอ้โห
แล้วเนี่ยมันไปไหนไม่ได้นะคุณผู้ชม
กินพื้นที่ เกาะอีกหรือเปล่าขอกินสองเกาะเหอะ
เดียวก่อนนะ ดูฮะเรามาลุ้นกันพร้อมๆกันนะ
ขอเลยฮะสองเกาะเลยฮะจะได้มันๆนะ
คือจะบีบไปตรงไหนก็เสียเปรียบครับ CGG ตอนเนี้ย
โอ้โหบอกเลยว่าทั้งสองเกาะนี้ต้องมีฟากใดฟากหนึ่งนี้ตาย
โอ้โหแล้วยิงลูกเจี๊ยบด้วยนะ
ยกฝั่งนะบอกเลย
CGG ลงยิงลูกเจี๊ยบด้วย
ว่ายน้ำทิ้ง
โอ้โห
โอ้โห
เอาก็ยังกินอยู่
นิดนึง นิดนึง
ระหว่างชายหาดแต่ผมว่าถ้ายังไงวงต่อไปก็คงต้องย้ายไปอีกเกาะหนึ่งแล้วฮะ
มันเล่นไม่ได้ครับตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับผมว่ามันกินพื้นที่ไปมากกว่านะ
โอ้ตรงนั้นมันเยอะไป
โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวฮะยังไง
โอ้โห ภาวนาอย่างเดียวครับตอนนี้สวดมนต์อย่างเดียว
จะโดนไหมโบ๊ะไปโอ้โหแต่ว่า
สวดมนต์อย่างเดียวครับ
โดนลมเต็มๆฮะ
ปรับสโคปฮะ
ว่ามุมมันยังไม่ได้นะถ้ามุมเคลียร์กว่านี้ผมว่ามีหัวแตกมาแล้ว
ลองนะแต่นี่ฮะเหมือนโมโมเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งคนดีของเขาฮะ
เอา สกลครับผมแล้วเก็บโอ๊ตนะครับ
ของวงแล้วตัวเองยืนทำได้ดีเลยนะ
เฮ้ยมะปรางครับเอาเรื่องครับ
โอ้โหเรียกว่าต้องมาลุ้นกันตอนวงบีบอีกรอบเลยนะ
นี่ครับน่าจะชุบได้ครับน่าจะได้แค่น็อกครับ
ย้ายกันไปแล้วแต่ตี้นี่แหละฮะมีคนไม่ขยับเพราะว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วฮะ
วันนี้ขอ top 3นะว่าขอ top 3สักเกม
9 กับ 10 ฮะ
ถือว่ายังได้อยู่
นึงครับ
ทีนี้โอ้ยไม่ใช่แก๊งลูก
ครับผม โอ้
โอ้โหเราจะเข้าวงยังไงเนี่ย
เจี๊ยบธรรมดานะ
โอ้บอก
แก๊งไก่ชนแล้ว
ตรงนี้จะเข้าวงยังไงอ่ะ
ใช่ คือถ้ารอดตรงนี้ไปนี่กลายเป็นพญาไก่เลยนะ
ถูกต้องฮะไก่นี่บอกเลยว่าเอวของเราเพียบเลยฮะ
อย่าไปอย่าไป รันอย่าไป
ใช่ฮะตรงนี้ยังนิ่งๆกันอยู่ตรงนี้ไม่นิ่งฮะเควินนะผมสาดไปฮะแล้วน็อกทางด้านของโอเมก้าไปได้อะนี่
แล้วฟรีดอมครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว วงสะพานได้เปรียบครับ
โอ้ยว่าหลุดตำแหน่งนิดเดียวนะโดนยิงน็อกไปเลยฮะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือเมื่อกี้2คนนะและเห็นหัวหรือเปล่า
โอ้โห
แกรู้เยอะจังเลย
หัวใครโผล่ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะปะทะนะของบูมมีสปอร์ตเหมือนกันนะนี่
แล้วนี่ครับโอ้โหรันยอมเจ็บวงครับ
นั่นไงฮะอีกตีหนึ่งฮะโอ้โหข้างตรงนี้พอดี เหมือนเล็งในเรื่องของจังหวะอยู่จุดกึ่งกลางพอดีเลยฮะ
รันยอมเจ็บวงครับดีบูเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้นะทุกคนนะ
ใช่แล้วฮะด้านของ KOG จะเข้ามา
อ้าวน้ำตรงนี้เหมือนจะเที่ยวไปหน่อยฮะ
โอ้ แต่เอาแล้วฮะต้องรีบวิ่งเข้ามาตรงนี้นี่ฮะ บอกแล้วถ้าไม่เข้าตอนนี้ไม่รู้จะเข้าตอนไหนนะตายแน่นอนนะ
วงแรงนะ ลูกเจี๊ยบอาจจะจบครับอย่างนี้ลูกเจี๊ยบน่าจะออกอันดับที่ 8นะ
รถเยอะมากรถเยอะมากตรงนี้
โอ้น็อกกันไปฮะ
ลูกเจี๊ยบครับ
หน้าหัวเหตุน็อกไปแล้ว KOG ก็มีเหมือนกันนะแล้วมีคนน็อกดาวน์ให้เพโซนด้วย
อุ้ยเดลต้าเอ็กครับผม M79 ครับ
ตาเอ็กหยิบปืนเซียนขึ้นมา M79 ตรงนี้ตีตรงนี้เหมือนอยู่ในวงมากกว่า
นี่ครับลูกเจี๊ยบจบอันดับ 8ครับ
โอ้โหเนี่ยแล้วบูมว่าผมบอกเลยว่าทนหมอกจริงๆนะตรงนี้แต่ว่าไม่น่าจะทันนะดูจากตรงนี้แล้วเรียบร้อยฮะ
แล้วบูม แล้วนี่ครับฟอร์ทีมจบอันดับ 7ครับโอเค แล้วบูมน่าจะจบอันดับที่
โอ้แล้วดูฮะ
หายไป
6 ครับ
kill feed ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้ในวงเยอะ
KOG จบอันดับ 5ตอนนี้ top 4ตอนนี้
มากๆฮะ
top 4ครับ
แล้วจะได้หรือเปล่าตรงนี้ลูกไปแล้ว
สวย
โอ้
นะ
สวยพี่ดอม
ย
ต้า
top 3แล้วตอนนี้
3ทีมสุดท้ายทุกคน
top 3 ผมโอเคแล้ว
หน้าลุยแล้วตอนนี้ฮะเรดิโอวิ่งเข้ามาด้านหน้ามี CGG ลันตรงนี้กดเข้ามาพื้นที่ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าไอโอจะแตกฮะ
ผมโอเคแล้วตอนนี้มีแต้มตอนนี้มีแต้ม โอ้โหแล้วเดลต้าเอ็ก แต่ไม่เป็นไรเรา top 3เราโอเคละ
เอาแล้วเพื่อนกด skill ตามหลังมาตรงนี้
เราโอเคละ
support กันได้ดีฮะตัดเข้าไปตรงนี้ไม่น่าจะรอด
ไม่รอดอยู่แล้วครับ 4-2 4-2 ไม่รอดอยู่แล้ว
อยู่หลังตรงนี้จะรอดได้ยังไงครับเขาลูกมาแต่ว่ามิสเตอร์ฮะโดนยิงจากด้านหลังไอโอยังกลางได้ทันอยู่แต่สกลนครนะตาเต๋
เขาเยอะกว่าเยอะเขาเอ้าแล้วหลังยิงแล้วหลังยิงเอ้า อูสกลนครครับยิงซีจีรัน
อมาแจมจากไหนไม่รู้เก็บรันไปก่อนนะ
แต่ไม่เป็นไร top 3
แล้วสกลนครนะ จบตรงด้านหลังตรงนี้แล้วยังไงฮะเดี๋ยว
อ่ะสวยสวย
สกลนคร
โอ้โหเนี่ยจบตรงแจ็คไปฮะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยรัว
เอาแล้วสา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 วตรงนี้ยังเหลือครบเก็บไปถึง5 kill ด้วยกันนะปืนที่มีอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็น
ถ้าสกลนครแชมป์นะ ถ้าสกลนครแชมป์นะขึ้นมาอันดับแน่นอนครับ
AK สกาตอนนี้สาดเข้ามาที่ทางด้านของเดลต้าเอ็กไก่นะตรงนี้ M19
ขึ้นแน่นอนอุ
โดนไปโอ้
ไป
้ย
โห
เด้งมาคนหนึ่งครับตาเต๋อแต่ว่าเพื่อนตรงนี้ยังมีจังหวะอยู่ฮะยิงเปิดมุมเข้ามามุมพื้นที่ตรงนี้พาตัดมาตรงนี้ M79 น็อกมา2 แล้วครับเอาแล้วสกลนครตรงนี้งานหนักมากๆงานหนักจริงๆเดลต้าตรงนี้
เฮ้ย F79 ครับ 33 33 3โอ้ โอ้ เหลือคนเดียว เฮ้ย สวยสวยสวย 2-1 สวยเอ้ยมะปางสุดยอดมะ
เข้ามาแล้วมีคน นะตรงนี้เหลือมาปาง ท้ายดวลกัน 1-1ฮะ
เอาแล้ว 1-1 ตรงนี้มาปังกับจัมเปอร์ผมจะยังไง M440 โดนไปเรียบร้อยโดนจัมเปอร์สาลูกสองไปตายกลายเป็นกล่องไปเลยครับผม
ปางมะปางมะปาง เอาหน่อยมะปางโอ สุดยอดสุดยอด
ได้แต่ว่าเป็นเดลต้าเอ็กซ์ฮะ
เอาอยู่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 
ไปฮะโดน
ยอดฮะ
เอาอยู่เอาอยู่
M79 ไปหลายจังหวะเลยฮะ
วันนี้พี่ตั้มสวัสดีครับ
ใช่ครับผมมีน็อกกันไปประมาณ 2-3 คนได้นะที่เราเห็นตะกี้ฮะ
จบอันดับ3 ครับจบอันดับ 3อย่างน้อยมีแต้มอย่างน้อยมีแต้ม
9 เลยฮะแล้วเนี่ยยิงได้ครับแล้วตรงนั้นนะ
นะผมนะอย่างน้อยมีแต้มครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
น่าจะเป็น
โอ้สุดยอดเลยครับสาวๆสุดยอดเลยครับมะปรางสุดยอดครับ
คือแบบยิงหมดแล้วแล้วก็หมดเลยนะ
โอ้แต่ M79 ต้องยอมนะ
นครนะมาอันดับ2ฮะ
ต้องยอม M79 ครับ
เนี่ย
ไม่ธรรมดานะสาวเรานอกจากว่าจะสวยแล้วเนี่ยยังมีฝีมือต่างหากนะ
M79 ครับแกโหดมาก3 ลูกครับ
ใช่ เก่งด้วยฮะ
สุดยอด
โอ้เก่งกว่าผู้ชายอกสามศอกอย่างเรา
ใช่ฮะ3-2ไม่รู้ถึงหรือเปล่าฮะตอนนี้
<laughs> ไม่รู้ถึงหรือเปล่าน่าจะแค่2 ศอกพอนะ
นี่ครับผมนะสำหรับ Delta X ครับ
ไม่ถึงข้างในสองแล้วฮะแต่ว่าเดลต้าฮะ
โอ้โห
มาแรงเลยฮะ
วันนี้คือที่ผมมาลุ้นคือผมลุ้นให้ CGGG กับบูมเนี่ยเข้ารอบพร้อมกันนะแต่ Delta X แกฟอร์มดีมากครับวันนี้ อาจจะยากหน่อยครับอาจจะยากหน่อยครับผมนะที่ต้องลุ้นแบบนี้ครับแต่ก็ยังมีโอกาสครับผมนะบูมก็ถือว่าเดินเกมดีมากครับวันนี้ นะครับผมนะส่วน CG จบอันดับ3 2คนแต่ลากมาอันดับ3ได้สุดยอดมาก สุดยอดมากครับผม โอเคคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวรอตารางคะแนนครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันว่าจบ2เกมเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็แต้มห่างเท่าไหร่ครับโอเคครับคะแนนล่าสุดของเรา นี่ครับ178เอ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย ทำไมอันดับ4อันดับ5เขาแต้มใกล้กันจังวะ แล้วบูมมีสปอร์ตครับผมนะตอนนี้159แต้มนักบุญ149ครับ CGGG ของเรายังถือว่าแต้มยังห่างกับบูมเยอะอยู่เหมือนกัน คุณผู้ชมครับ ห่าง19แต้มกับบูมนะห่าง19แต้มครับ ก็ยังถือว่าโอเคครับผมนะบูมมีสปอร์ตเนี่ยต้องทำคะแนนให้ได้นะครับ นั่นแหละคุณผู้ชม Delta X เขาเริ่มไปไกลแล้วว่ะ ตอนนี้ Delta X ครับผมนะ203คะแนนครับผมนะ203คะแนนก็ยังถือว่า แหมเดี๋ยวนะ โอ้คุณผู้ชม <laughs> ตื่นเต้นว่ะ นะครับ203คะแนนสำหรับ Delta X ครับผมนะ ห่างกับ CGGG อยู่25แต้มครับ โอ้โหอย่างนี้ครับ อาจจะมีโอกาสที่จะเข้ารอบนะถ้าเกิดว่ายังรักษามาตรฐานอย่างนี้ครับ CG นะผมอยากให้ติดสัก1-5 ก็น่าจะ work 1-5 2 เกมเพราะว่าได้เข้ารอบชัวร์นะครับสำหรับ CGGG ครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปแต้มถือว่าไม่ห่าง แต่25แต้มก็ถือว่าโอเคอยู่ครับคุณผู้ชม อาจจะ ชิงอันดับ5นี่คือพูดตรงๆนะอาจจะแย่งอันดับ5มายากแล้วตอนนี้ในความคิดผมนะแต่ขอให้รักษาอันดับ6ไว้สำหรับ CGGG ก็น่าจะถือว่าได้ข่าวได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะยังไงก็เชียร์ต่อไป2เกมสุดท้ายไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยครับ2เกมสุดท้ายสู้ๆครับผมนะไปลุยกันครับสำหรับเกมที่3นะฮะ สู้ๆครับ